ธีรชัยเจริญวัฒนาเลิศครับเจ้าของร้านบะหมี่หัวโตนะครับผมเป็นทายาทรุ่นที่2นะครับ ผมทำร้านมา 16 ปีนะครับคุณพ่อทำมาประมาณ 40 กว่าปีรวมกันก็เกือบจะ 60 ปีแล้วครับร้านตั้งอยู่ที่ตลาดศรีย่านครับจุดเด่นของทางร้านก็คงหนีไม่พ้นเรื่องเส้นเราเป็นบะหมี่เส้นสดชั่วโมงต่อชั่วโมงนะครับเป็นบะหมี่ไข่ครับสูตรดั้งเดิมนะครับส่วนท็อปปิ้งของเราก็จะมีเป็นเกี๊ยวมีเป็นหมูแดงมีเป็นหมูกรอบมีซี่โครงหมูอบ สำหรับคนที่ไม่ทานเนื้อหมูก็จะมีไก่ย่างแล้วก็มีมังสวิรัตินะครับเป็นเต้าหู้พะโล้ไข่ต้มหมูแดงที่ร้านนี่ เราใช้หมูสะโพกนะครับหมักข้ามคืนนะครับย่างนะครับเป็นหมูย่างก็จะให้ความหอมและรสชาติที่กลมกล่อมส่วนหมูกรอบรับรองได้ว่าไม่เหมือนที่อื่นมีความกรอบแล้วก็มันไม่เยอะเพราะว่าเราเอาไปย่างด้วยครับส่วนเกี๊ยวนะครับก็ไม่เหมือนร้านอื่นอีกเหมือนกันสูตรของเราหมักเกี๊ยวหมูบดเอามาหมักแล้วก็ใช้หมูสะโพกผสมมันก็จะให้ความชุ่มฉ่ำในตัวนะครับคอร์สบะหมี่หัวโตนะครับที่มาสอนให้กับทางมติชนเนี่ยครับเราจะสอนตั้งแต่ step แรกเลยคือทำน้ำซุปจนถึงทำหมูแดงทำหมูกรอบเส้นนี้ผมก็จะสอนทำหลายแบบเป็นทั้งบะหมี่ไข่บะหมี่เจแล้วก็บะหมี่ที่ผสมพวกผักหรือว่าพวกที่ไม่ใช่เป็นบะหมี่ไข่เอายกตัวอย่างเช่นบะหมี่ใบเตยนะครับบะหมี่หยกใบเตยบะหมี่แครอทพวกนี้ครับสามารถเอาไปดัดแปลงได้หมดเลยเหตุผลที่ผมมาสอนที่มติชนส่วนใหญ่ผมก็เจอนะคำถามนี้ว่าทำไมล่ะบะหมี่ร้านดังๆทำไมถึงเอามาสอนคนอื่นผมมองว่าการสอนก็คือการให้ความรู้ความรู้สมัยนี้มันหาได้ทั่วๆไปแต่การที่คุณจะรู้เคล็ดลับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอันนี้คุณไม่สามารถที่จะรู้ได้ใน YouTube หรือว่าในสื่อต่างๆที่คุณได้ดูมานะครับอันนี้เป็นเหตุผลที่ผมอยากจะมาสอนเพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ดูตาม YouTube เหมือนกันในการที่ผมจะปรับปรุงเมนูหรือว่าพัฒนาเมนูอื่นๆขึ้นมาเพราะฉะนั้นบางอย่างเนี่ยมันไม่สามารถที่จะไปดูจาก YouTube แล้วทำออกมาได้ 100% เพราะฉะนั้นการที่ผมมาให้ความรู้คนอื่นหรือว่าให้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยสิ่งซึ่งที่เขาไม่สามารถรู้ได้ใน YouTube หรือว่าบางทีมันไม่สามารถที่จะ search หาได้ในอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ประสบการณ์ผมว่าการสอนเนี่ยเป็นการแชร์ประสบการณ์และสิ่งที่ผมได้จากการสอนคือผมสามารถที่จะได้ประสบการณ์จากคนอื่นคนที่ผมสอนนะครับจากลูกศิษย์มาแชร์สิ่งที่เขาได้เจอมาหรือว่าได้พบมาในขณะที่ผมยังไม่เคยเจออันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่ผมก็ได้เหมือนกันเพราะฉะนั้นผมมองว่าการสอนเป็นการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ระหว่างผมและผู้เรียนมากกว่าจริงๆแล้วนะครับต้นทุนอาหารเนี่ยมันควรจะอยู่ที่ระหว่าง 10-50% ซึ่งยังไม่รวมค่าใช้จ่ายอื่นๆ เอาเป็นแค่ค่าวัตถุดิบของอาหารตรงๆ จริงๆ ไม่ควรเกิน 30 ส่วนค่าใช้จ่ายอื่นๆ ควรจะไม่เกินอีก 20 ผมมองว่าอาหารเนี่ยครับมันเป็นอาชีพที่อยู่ได้ยั่งยืน เพราะว่าคนเราจะต้องกิน ถ้าคุณเป็นพ่อค้าออนไลน์ขายเสื้อผ้า ซึ่งคนไม่สามารถที่จะมาซื้อคุณได้ทุกวัน แต่อาหารเนี่ยถ้าร้านคุณสามารถที่จะทำเมนูให้มันมีความหลากหลาย เพื่อที่ให้ลูกค้าคนคนเดียวคนเดิมเนี่ยกลับมาทานร้านคุณได้ทุกวัน อันนี้น่าจะเป็นจุดที่ดีกว่า คนที่สนใจนะครับที่อยากจะมาเรียนกับทางมติชนนะครับก็ติดต่อมติชนได้โดยตรงขอบคุณมากครับ